คุณใช่ไหมที่ประสบปัญหาการเล่าเรื่องแล้วไม่มีใครสนใจ วิธีการทำให้เรื่องของคุณน่าสนใจขึ้น หนึ่ง หัวเรื่องครับต้องน่าสนใจก่อน เช่นคุณชวนคุยว่า ทำไมคนเราต้องทำงานหนึ่งอาทิตย์ห้าวัน คุณชวนคุยว่าทำไมหนึ่งชั่วโมงถึงมีหกสิบนาทีทำไมไม่ใช่ร้อยนาทีล่ะ มันเป็นหัวข้อที่กระตุ้นความสนใจของคนที่ ฟังอยู่ให้เขาอยากจะฟังได้ หัวเรื่องครับเมื่อหัวเรื่องน่าสนใจแล้ว พอคุณเริ่มเล่าเรื่องคุณต้องมี เสน่ห์บางอย่างวิธีการเล่าจังหวะการเล่าสไตล์การเล่าที่เป็นของตัวเองที่น่าสนใจที่ฝึกมาแล้ว และที่สำคัญคือคุณทำแล้วคุณสบายใจด้วยเพราะว่าถ้าคุณทำแล้วฝืนปั๊บ ความหนักใจความอึดอัดมันจะส่งต่อไปถึงคนที่ฟังคุณอยู่ด้วยอ่าอันนี้คือข้อที่สองนะครับ ส่วนนอกจากนั้นจะเป็นส่วนประกอบแวดล้อมแล้วครับเช่นวิธีการแต่งตัวคุณอยากให้คนทั้งฮอลล์หันมาสนใจสิ่งที่คุณกำลังจะเล่าอาจจะเริ่มโดยการใส่ชุดแดงทั้งตัวก็เป็นไปได้อาจจะเริ่มโดยการถือไมโครโฟนที่สะท้อนแสงหรือยิงแสงเลเซอร์ใส่ข้างล่างก็ได้อันนี้เป็นแค่ส่วนประกอบแยกย่อยอื่นๆแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หัวเรื่องน่าสนใจขนาดไหน เนื้อเรื่องข้างในน่าสนใจขนาดไหนวิธีการเล่าของคุณดูแล้วฟังแล้วมันอึดอัดหรือเปล่า แต่สำหรับหลายๆคนที่เป็นปัญหาว่าเฮ้ยผมจะขายของนะครับพี่ไอ้เรื่องที่ผมกำลังจะเล่ามันดันเป็นสินค้าแล้วเวลาคุณจะขายของคุณก็รู้ว่าพี่ครับซื้อของสิ่งนี้สิครับ ใครจะอยากฟังใช่ไหมครับมันไม่มีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่แก้ปัญหาได้ก็คือว่าคุณอย่าเอาสินค้ายัดใส่หน้าคนฟังทันทีครับ คุณชวนเขาคุยเรื่องอื่น คุยเรื่องแวดล้อมที่เกี่ยวกับสินค้าของคุณเช่นคุณจะขายวิตามินคุณก็ชวนเขาคุยก่อนว่าทำไมหนึ่งสัปดาห์คุณต้องทำงานห้าวันคุณเหนื่อยใช่ไหมล่ะสองวันพักเสาร์อาทิตย์มันรู้สึกไม่เพียงพอใช้วิตามินตัวนี้สิครับมันช่วยคุณได้นะครับนู่นนี่คุณก็ค่อยขายของทีหลัง อย่าเพิ่งไปรีบขายของครับมันจะทำให้น่าฟังมากขึ้นคนอยากจะคุยกับคุณมากขึ้นอยากจะฟังมากขึ้นเมื่อฟังมากขึ้นก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะซื้อของของคุณมากขึ้นครับผม